สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาพระทองคำที่น่าเก็บน่าสะสมแล้วกันนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแล้วก็เอาราคาเบื้องต้นด้วยนะครับ วันนี้ได้ได้เช่าพระ ได้มีโอกาสเช่าพระมานะครับก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า อันเนี้ยเป็นพระทองคำที่ อนาคต จะแพงมากและปัจจุบันก็แพงแล้วนะครับปัจจุบันก็หลักแสนทั้งนั้นเลยครับที่เอามาให้ดูนะครับ ก็ เดี๋ยวเราเริ่มจากถูกสุดไปแพงสุดดีกว่าให้เพื่อนๆลองเดานะครับองค์ไหน ติ๊กตอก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  องค์ที่ ราคาเล่นหากัน ยังไม่แพงนะครับก็นี่ครับเป็น หลวงพ่อโสธรนะครับเป็นรุ่น อันนี้รุ่นกรมศุลกากรนะครับน้ำหนักก็ ยี่สิบสองจุดแปด นะครับหรือหกสลึงนะครับแบบนี้นะครับอันนี้จะมีสามแบบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปีกรมศุลนะครับ เป็นปีสามเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบปีกรมศุลนะครับมีสามแบบขัดเงาทั้งองค์แล้วก็พ่นทรายทั้งองค์แล้วก็ขัดเงาบางส่วนขัดเงาบางส่วนก็จะขัดเงาแค่ตรงสังกตินะครับอย่างนี้นะครับสามแบบแบบละ สี่พัน องค์นะครับ รุ่นเนี่ยเป็นรุ่นที่น่าเก็บครับเพราะว่าหนึ่งคือพระเนี่ยทำมาจากเนื้อทองคำแล้วก็สวยแล้วก็พิธีดีด้วยครับเป็นพระที่ผมว่าน่าเก็บนะ น่าเก็บน่าเก็บเป็นรุ่นที่ยังน่าเก็บ อย่างน้อยๆก็ยังมีมูลค่าของทองคำด้วยนะครับ นี่นี่เป็นรุ่นที่ผมแนะนำนะครับ ก็วิธี การดูเกแท้ก็ไม่ยากนะครับพวกนี้ดูน้ำหนักนะครับดูพระไม่ฟีบอะไรอย่างเงี้ยครับมีเลขตอก ก็จ่ายตังค์ได้แล้วครับไม่ยาก ถัดมานะครับก็เพิ่ม ความแพงขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจนะครับก็จะจะราคาเล่นหาจะแพงกว่ารุ่นกรมศุลกากรนะครับอันนี้เป็นปีสามแปดนะครับก็ในในพระที่มีกล่องการ์ดอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับถ้าเป็นพระที่ อุปกรณ์ครบนะครับแบบเนี้ยสวยๆก็เป็นแสนนะครับก็ต้องดูน้ำหนักครับน้ำหนักจะต้อง น้ำหนักจะต้องหนึ่งบาท หนึ่งบาทแล้วก็ น้ำหนักหนึ่งบาทแล้วก็อุปกรณ์ต้องครบนะครับพระไม่ผอมไม่อะไรนะครับแล้วก็รายละเอียดเรื่องราคาก็จะมีผลนะครับกับกับความสมบูรณ์พระนะครับ เม็ดพระศกจมูกผิวอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าไม่ดีสภาพไม่ดีเนี่ยอาจจะไม่ถึงแสนนะครับ ก็สำหรับรุ่นกรมตำรวจนะครับเป็นรุ่นที่ผมเชียร์นะครับก็น่าเก็บน่าสะสมครับเพราะว่าพระมีทั้งเนื้อเงินเนื้อทองคำมีหลายพิมพ์นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมนะครับพระทองคำรุ่นนี้นะครับอันนี้รุ่นกรมศุลกากรอันนี้รุ่นกรมตำรวจนะครับและอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างพบเจอได้ยากมากนะครับ อันนี้เป็นพระประธานยิ้มรับฟ้านะครับสมเด็จโตวัดระฆังนะครับรุ่นร้อยปีนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะ น้ำหนักก็จะประมาณเกือบสองบาทนะครับยี่สิบกว่ากรัมนะครับ ยี่สิบกว่ากรัมนะครับ อันนี้ก็จะแพงสุดในบรรดาสามองค์นี้เลยนะครับ อันนี้ก็หลักหลักแสนขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะ ด้านหลังก็จะมี ระฆังอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เหมือน เหมือนเป็นโค้ดที่อยู่ในพระบูชาวัดระฆังรุ่นร้อยปีก็จะมีโค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีอุดกิ่งใต้ฐานข้างล่างนะครับ ก็จะเป็น รูประฆังแบบนี้นะครับ ของเก๊มีเยอะนะครับ ต้องระวังนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ ก็ส่งมาให้ผมได้นะครับ ผมก็จะรับเช่า นี่ คือพระทองคำเนี่ย ผมว่ามีเสน่ห์หมดแหละ สวย เนี่ย อย่างเงี้ย นี่ก็ได้เช่าพระทองคำมา ก็ เป็นพระยอดธงนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ ก็อันนี้จะเป็นทองเก้าเก้านะครับ ก็ดูนะฮะ เขาก็จะมีเสน่ห์ สีสวยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็น่าเก็บนะครับ คือพระเนี่ย ถ้าเป็น ตอนเนี้ยคือราคาทองอ่ะ สี่นะวันนี้ที่ผมทำคลิปนะครับ ทองวันเนี้ย สี่หมื่น กว่าบาทแล้ว คือแบบแพงมาก และจะเป็นพระพระที่เป็นทองคำอย่างเงี้ย ก็จะยิ่งมีมูลค่าสูงขึ้นไป ขึ้นไปใหญ่เลย เพราะว่าหนึ่ง เนื่องจากราคาทองคำก็ค้ำ ค้ำมาแล้ว แล้วก็มีพุทธคุณ พุทธศิลป์อีกนะครับ ก็ ก็น่าเก็บพระบูชา พระทองคำอย่างเงี้ย ผมว่าก็ ก็ ก็น่าเก็บ น่าเก็บ น่าสะสมนะครับ เนี่ย พระกรมตำรวจนี่ก็น่าเก็บทุกพิมพ์เลยครับ มีห้าพิมพ์ อันนี้ร้อยปีนะครับ หรือว่าถ้าเรางบน้อยเราก็มาเก็บร้อยสิบแปดปีอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ขอให้เก็บให้เป็นพระที่สวยแล้วก็แท้อะไรอย่างเงี้ยครับ อนาคตก็ชนะอยู่แล้วครับ แล้วก็เป็นพระหลวงพ่อโสธรนะครับ จริงๆพระหลวงพ่อโสธรแทบทุกรุ่นครับ ก็น่าเก็บหมด พระพุทธชินราชอะไรอย่างเงี้ย น่าเก็บหมด ก็เพื่อนๆลองดูแล้วกัน หรือว่าถ้าเพื่อนๆมี มีเก็บไว้เยอะเกิน อยากจะปล่อยนะครับ เห็นราคาทองขึ้นๆนะครับ ก็ติดต่อหาผมได้นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้นะครับ แอดไลน์ แอด แอดต้าอุดมศักดิ์ แล้วก็เบอร์โทรนี้เบอร์โทรผมเลย ก็ถ้าเพื่อนๆมีเยอะอะไรเงี้ย จะแบบอยากจะแบ่งปันให้ ให้ ให้ผมไปสะสมนะครับ ก็แอดไลน์มาหาผมสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะครับ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ว่ากัน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เป็นไงครับ เป็นพระทองคำที่ผมว่าก็ ก็น่าเก็บนะ ผมว่า ผมว่าสวยนะ ก็คือเพื่อนๆลองดูนะครับ ว่า ว่าเราชอบรุ่นไหนหรือชอบแบบไหนนะครับ ก็ ก็เก็บได้ทุกรุ่นแหละครับ แล้วแต่ แล้วแต่ บัดเจ็ต แล้วแต่งบประมาณในกระเป๋านะครับ ก็ ก็ลองดูครับ ถ้าเพื่อนๆมีเยอะไป หรือยังไงก็ แอดไลน์เอามาแบ่งปันกับผมได้นะครับ ผมประเมินราคาให้ไปบริการถึงที่ให้นะครับ ไม่มีติด ไม่มีทำใบรับรอง ไม่มีอะไรเลยครับ ไปถึงชอบจ่ายเงินจบแยกย้าย ก็ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ